วิวธงใหญ่
<laughs> ซื้อมาใหม่ อย่าเพิ่งจะรอพ่อก่อน เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ครับพี่กัปตัน เป็นธงขนาด120 คูณ 180 เมตร พอซื้อเสร็จก็ มาแล้วชวนพ่อมาจะมาประดับที่โรงเรียนเหมือนเดิม <laughs> ดีใจอย่าวิ่งไปแล้วครับ แล้วรอดูนะครับ ว่าพี่กัปตันจะโชว์ธงผืนใหญ่ ขนาดไหนให้เพื่อนดู ไปถึงก่อนพ่อแล้วนะพี่กัปตัน <laughs> วันนี้บรรยากาศดีครับ ไม่มีฝนนะครับช่วงนี้มีงานเทศกาลงานแข่งเรือนะครับ ที่บึงกาฬ ครับ ช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่12กันยายน65นี้เป็นงานแข่งเรือ เป็นงานประจำปีของจังหวัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับว่างๆก็เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ ช่วงนี้ นะพี่กัปตันไปถึงเสาธงแล้ว <laughs> เอาธงไปประดับเหมือนเดิม เราดูธงผืนใหม่ของพี่กัปตันกันครับ กางให้เพื่อนดูก่อน กางออกที่ขนาดใหญ่ไหม เบลเลอร์เลย <laughs> ธงขนาดเท่าไหร่120คูณ
20
180
ได้ค่ะ
ร้อยราคา110 บาท110 บาท เอาไปประดับให้เพื่อนดูเลยเพื่อนรอดูอยู่
เดี๋ยวแกะเชือก
เอาไปแกะเชือกก่อน พี่กัปตันไปแกะเชือกก่อน ธง เสาธงจุดเดิม เลิกเรียนแล้วก็ชวนพ่อมาซื้อ อยากได้ธงผืนใหม่ผืนเก่าเล็กไป พอได้แล้วก็รีบมาเลยอยากมาประดับหน้าที่เดิม เดี๋ยวรอชมนะครับพี่กัปตันจะ ปลูกธงชาติไทยให้ดู เอาเชือกออกมาแล้ว เอามาประดับธง โอเคประดับเสร็จแล้วพี่กัปตันชักขึ้นไปแล้วครับธงผืนใหม่ของพี่กัปตัน โอ้ธงผืนเบ้อเร่อเลยตัน ลองผูกสิมันโบกสะบัดแรงไหม เดี๋ยวลมมาแล้วลมมาแล้ว โบกสะบัดแรงมากเลยตัน มัดไว้มัดไว้ให้เพื่อนดูก่อน <laughs> กัปตันคนชอบธง หยุดเรียนไป2 อาทิตย์พี่กัปตันใช่ไหม ไม่สบาย มีขี้มูก หยุดเรียนไป2 อาทิตย์เพิ่งได้กลับมาเรียนวันนี้วันแรก <laughs> พอมาถึงก็ถามหาธงปืนใหญ่เลย <laughs> แล้วก็ได้ซื้อให้ โอ้ปืนใหญ่มากเลยตัน
ใช่
ใหญ่กว่าเดิมไหม แล้วธงปืนเก่าไปทำอะไร
เอาไปทำลาย
ทำลายยังไงมันยังไม่ขาดเลย
ไม่ต้องเอา นั่นสิ
ไหนชี้ให้เพื่อนดู
นี่
โอ้ผืนเบ้อเร่อเลย
ใช้พื้นใหญ่
ดีใจพอไปเห็นผืนนี้
ให้คนดูให้คนดู
เห็นผืนใหญ่แล้วบอกเอาผืนเล็กก็ไม่เอาอยากได้ผืนนี้
ใช่พื้นใหม่
ทำไมชอบผืนใหญ่อะ
พื้นใหญ่มันก็
ทำไม
น่ารัก
มันน่ารักยังไง
น่ารักสิ
เอาชักลงมา ไม่ต้องชักมั้ง ให้มันโบกสะบัดอยู่อย่างนี้แหละไว้ให้เพื่อนดู
เขาต้องมัดปลายธงด้วย
ทำไมต้องมัด
มัดสีมันจะแตะพื้น
เหรอ พอเวลาเอาลงมาต้องมัดปลายธงด้วยใช่ไหม
ใช่
มันจะแตะปลายพื้นแล้วมั้ง พอแล้วนะได้แค่นั้น มันแตะปลายพื้นไหมวัด กะระยะดีๆ กะระยะ พ้นแล้วนะมัดได้เลย กะระยะดีๆ พอแล้วนะไม่แตะแล้ว ดึงตึงๆสิดึงตึงๆแล้วก็มัด ธงผืนนี้จะใช้นานไหม
ใช่
เอาไปกอดนอนด้วยไหม
ใช่
<laughs> แล้วจะให้พ่อซักให้ไหม ฮะ
ใช่
เอาทำไมไม่ซักเอง แตะพื้นแล้วแตะพื้นแล้วดึงขึ้น เดี๋ยวจะมัดเชือกกันเหรอ
ใช่
ไม่ต้องมัดแล้วเดี๋ยวก็ได้แกะ ไปเก็บ ดึงขึ้นให้มันโบกสะบัดเฉยๆ โอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อน
ไม่
เอาทำไม
ไม่
ให้เพื่อนดูอะไร
ดูธง
ดูธงก็ชักขึ้นสิ ถ้าไม่ชักขึ้นก็บ๊ายบายเพื่อน แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าว่าพี่กัปตันจะไปทำอะไรใช่ไหม
ไม่
<laughs> ดึงขึ้น
<laughs>
พอแล้วดึงขึ้นได้เลยลมมาแล้ว โอเค เอาไปมัดไว้ไปมัดเลย
ยังไม่ถึงปลายธงเลยเชือกมัด
มันไปโดนนี่ไงโดนลวดไง
อ๋อมาโดนด้วย
โดนลวด ถึงยัง โอเคถึงแล้วไปมัดไว้เดี๋ยวลมมาก็โบกสะบัด จะได้บายบายเพื่อนแล้ว พอแล้วไปมัดไว้ บายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่หน้านะครับ
อย่าลืม
กด subscribe กดอย่าลืมด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายธงโบกสะบัดแล้ว